ซึ่งอีกส่วนหนึ่งที่ ประเด็นเป็นประเด็นสำคัญ แล้วก็ท่านเลขาธิการกคศได้เกริ่นให้ทุกท่านได้ฟังไปแล้วนะคะว่า สำนักงานกคศเรามีระบบเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในเรื่องของการบริหารงานบุคคลด้วยนะคะนั่นก็คือระบบ DPA ค่ะ ค่ะก็ดิฉันก็จะขออนุญาตเรียนเชิญทางท่านผอ.ภารกิจระบบตำแหน่งและวิทยาฐานะที่1นะคะท่านผอ.นินิวาดำรงมงคลกุลค่ะได้มาพูดในประเด็นของการประเมินวิทยาฐานะด้วยระบบ DPA ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นต้องขออนุญาตเรียนท่านเลขาธิการกสนะคะแล้วก็ท่านรองเลขาธิการกสท่านผู้บริหารทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้แล้วก็รวมถึงท่านอนุกรรมการนะคะอสเขตพื้นที่การศึกษาทั้ง245แห่งนะคะที่ซูมอยู่ในระบบออนไลน์นะคะ วันนี้ค่ะประเด็นที่อยากจะมาทำการพูดคุยกับทุกท่านก็อย่างที่ท่านผอ.อันสุชาได้นำเรียนไปนะคะเป็นเรื่องของการประเมินวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งในส่วนช่วงเริ่มต้นนี้ค่ะก็อยากจะเริ่มด้วยเรื่องของหลักเกณฑ์การประเมินวิทยาฐานะที่ทางกคศเนี่ยกำหนดให้มีการนำมาใช้ปฏิบัติกันในปัจจุบันอยู่นะคะนั่นก็คือหลักเกณฑ์ที่เราเรียกว่า หลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งชื่อยาวใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีชื่อเล่นให้ด้วยนะคะ <laughs> เป็นชื่อที่ถ้าเกิดว่าทุกคนติดตามทางสื่อหรือว่าทางโซเชียลมีเดียหรือว่าทางข่าวอะไรต่างๆเนี่ยก็จะได้ยินนะคะว่าทุกคนเนี่ยก็จะเรียกวอนี้ว่าวอ PA นะคะ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องของวอ PA เนี่ยต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะว่าปกติเวลาที่ทีมงานเนี่ยออกไปชี้แจงเรื่องของวอ PA เนี่ยเราจะใช้เวลาค่อนข้างมากนะคะอย่างน้อยเนี่ยก็คือไม่ต่ำกว่า2ชั่วโมงแต่ในวันนี้ค่ะเนื่องจากว่าเรามีเวลาค่อนข้างจำกัดแล้วก็เป็นช่วงเริ่มต้นทุกๆท่านเนี่ย บางท่านหลายๆท่านเลยก็อาจจะยังไม่ได้มีความเข้าใจในเรื่องของคอนเซ็ปต์ PA เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะก็เลยจะขอนำเรียนในลักษณะของคอนเซปต์แล้วก็แทรกรายละเอียดสาระสำคัญที่คิดว่าท่านน่าจะต้องได้รับทราบเกี่ยวกับเนื้อหาหลักเกณฑ์นะคะแต่ว่าจะไม่ได้ลง detail ลึกนะคะ ส่วน detail เนี่ยถ้าจะได้นำเรียนต่อไปก็คงจะเป็นในโอกาสต่อๆไปนะคะก็ขออนุญาตก็จะใช้เวลาคิดว่าไม่น่าจะเกิน15นาทีนะคะจะพยายามรักษาเวลาค่ะ โอเคค่ะก็กลับมาสู่เรื่องของวอ PA นะคะตัววอ PA เนี่ยค่ะชื่อ PA เนี่ยก็มาจากคำว่า Performance Appraisal นะคะชื่อภาษาอังกฤษซึ่งชื่อบอกอยู่แล้วค่ะมันก็คือการประเมินที่เราเน้นที่จะประเมินจาก performance ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นหลักนะคะโดยที่ทางกคศเนี่ยได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์เรื่องของวอ PA เนี่ยแยกออกมาเป็น4หลักเกณฑ์ใหญ่ๆด้วยกันจำแนกตามตำแหน่งนะคะนั่นก็คือถ้าเป็นตำแหน่งครูจะเป็นว9ปี64ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาจะเป็นว10นะคะตำแหน่งศึกษานิเทศคือว11แล้วก็ตำแหน่งผู้บริหารการศึกษาก็คือว12นะคะโดยที่ก็มีผลบังคับใช้กันนะคะให้มีการนำไปปฏิบัติตั้งแต่วันที่1ตุลาคมปี64เป็นต้นมา ซึ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปในช่วงที่มีการประกาศใช้หลักเกณฑ์นี้กันใหม่ๆค่ะทุกคนน่าจะได้รับทราบข่าวกันอยู่นะคะถือว่าเป็นกระแส Talk of the Town เลยก็ว่าได้ในช่วงนั้นนะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนค่ะพูดถึงกันก็คือเรื่องของการพลิกโฉมการประเมินวิทยาฐานะนะคะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งทางสำนักงานกคศเองเนี่ยในขณะนั้นนะคะนำทีมโดยท่านเลขา ท่านดร.ประวิตรค่ะก็ได้มีการพยายามที่จะเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจนะคะสื่อสารถ่ายทอดออกไปให้กับทางข้าราชการครูแล้วก็ทางส่วนราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทุกคนเนี่ยได้รับทราบถึงเจตนารมณ์ที่เป็นเรื่องที่แท้จริงของวPA นะคะเราอยากจะบอกว่าเจตนารมณ์ของวPA ก็คืออยากจะให้เป็นเครื่องมือสำคัญในการที่จะพัฒนาส่วนของ การปฏิบัติงานหรือว่า performance ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยแหละค่ะและให้มีคุณภาพสูงขึ้นนะคะเราก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าการพัฒนา ผลการปฏิบัติงานของตัวเองให้มีคุณภาพสูงขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลเป็นประโยชน์กับทั้งในแง่ของทางข้าราชการครูเองนะคะคือท่านก็จะได้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพนะคะขอเลื่อนหรือขอมีวิทยาฐานะให้สูงขึ้นได้นะคะได้รับเงินวิทยาฐานะที่มันสอดคล้องกับระดับความเชี่ยวชาญของท่าน แล้วก็ในขณะเดียวกันค่ะในแง่ของตัวของ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาเนี่ยก็ย่อมที่จะถูกพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นและสิ่งสำคัญที่สุดเราก็มองว่าคนที่จะได้รับประโยชน์ที่สุดนะคะในการที่จะเกิดการพัฒนาคุณภาพของ การปฏิบัติงานของข้าราชการครูเนี่ยควรจะเป็นเกิดขึ้นกับหน่วยที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือผู้เรียนหรือนักเรียนของเรานั่นเองนะคะที่จะเกิดการส่งต่อผลลัพธ์การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นให้กับผู้เรียนได้เกิดขึ้นจริงๆนะคะอย่างที่เราต้องการเพราะฉะนั้นก็หวังเรามีความเชื่อมั่นนะคะว่าการนำเอาหลักเกณฑ์วPA ลงสู่การปฏิบัติเนี่ยให้เกิดเป็นการปฏิบัติที่เป็นไปด้วยความถูกต้องแล้วก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของหลักเกณฑ์เนี่ยก็จะทำให้ในที่สุดแล้วเนี่ยมันเกิดประโยชน์ต่อ ส่วนรวมทุกคนที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งในแง่ของการเสริมสร้างความก้าวหน้าในวิชาชีพของคุณครูเองแล้วก็ในแง่ของการยกระดับคุณภาพการศึกษาของ ทั้งผู้เรียนแล้วก็การศึกษาภาพรวมด้วยนะคะ ทีนี้จะขออนุญาตนำกลับมาเรื่องที่เราบอกว่ามันเป็นการพลิกโฉมของการประเมินวิทยาฐานะเนี่ยมันพลิกโฉมในลักษณะไหนกันบ้างนะคะประเด็นแรกค่ะก็คือเรื่องที่ เป็นการบูรณาการเชื่อมโยงนะคะระบบการประเมิน3ระบบเข้าด้วยกันค่ะระบบแรกก็คือระบบการประเมินวิทยาฐานะในการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้นนะคะ สองค่ะเป็นเรื่องของระบบการประเมินคงวิทยาฐานะซึ่งระบบนี้ ทุกท่านน่าอาจจะทราบกันดีนะคะที่เมื่อก่อนมาเนี่ยเราก็ไม่เคยมีการกำหนดหลักเกณฑ์รองรับ กฎหมายในเรื่องนี้มาก่อนเลยเราจะมีพรบระเบียบข้าราชการครูนะคะมีมาตรา 55 ที่พูดถึงเรื่องของการประเมินคงวิทยาฐานะแต่ว่าก็ไม่ได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์มารองรับนะคะกับอีกส่วนหนึ่งค่ะก็คือระบบการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูที่ การนำไปใช้ก็คือเรื่องของการเลื่อนเงินเดือนนะคะที่ทุกคนก็จะทราบกันดี เรามีการบูรณาการให้การประเมินทั้ง3ระบบเหล่านี้ค่ะใช้เครื่องมือชุดเดียวกันเพื่อที่จะพยายามลดความซ้ำซ้อนในการประเมินลดภาระงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งในส่วนของผู้ประเมินและก็ผู้รับการประเมินนะคะเครื่องมือที่ว่าเนี่ยค่ะก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าข้อตกลงในการพัฒนางานนะคะหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ performance agreement ใช้ตัวย่อ PA เหมือนกันนะคะแต่ว่าจะเป็นคนละ PA กับตัวระบบการประเมินผลนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นข้อตกลงในการพัฒนางาน ทีนี้กลไกการใช้ข้อตกลงในการพัฒนางานเป็นเครื่องมือเนี่ยทำยังไง ก็ต้องขออนุญาตเล่าอย่างนี้ว่าเมื่อคุณครูนะคะได้เข้าสู่การดำรงตำแหน่งครูวันแรกเนี่ยสิ่งที่จะต้องเริ่มต้นดำเนินการเลยนะคะก็คือการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานกับผู้บังคับบัญชาหรือว่าทางผอ.สถานศึกษาเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งข้อตกลงในการพัฒนางานเนี่ยจะเป็นการตกลงว่าในช่วงปีงบประมาณนั้นนะคะคุณครูเนี่ย จะมีการ ตกลงว่า จะทำปฏิบัติหน้าที่จะปฏิบัติงานเนี่ยในเรื่องอะไรนะคะมีตัวชี้วัดอะไรแล้วก็เกิดผลลัพธ์การเรียนรู้ ขออภัยเกิดผลลัพธ์อะไรบ้างซึ่งเราพยายามที่จะเน้นให้เกิดผลลัพธ์ในเชิงของที่จะเกิดกับผู้เรียนนะคะ งานเนี่ยจะมี2ลักษณะค่ะงานแรกเนี่ยก็จะเป็นงานที่กำหนดตามมาตรฐานตำแหน่งนะคะมีว3ปี64บอกอยู่ว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยจะต้องทำงานอะไรบ้างก็คือกำหนดการปฏิบัติงานตามนั้นกับอีกส่วนหนึ่งเราเรียกว่าเป็นประเด็นท้าทายนะคะคุณครูก็จะต้องดูว่า คิดว่าในช่วงปีงบประมาณนั้นเนี่ยเราจะหยิบประเด็นอะไรซึ่งมาท้าทายตัวเองว่าจะต้องทำให้สำเร็จถ้าเป็นในแง่ของลักษณะของตำแหน่งของครูนะคะที่เป็นผู้สอนเนี่ยก็ต้องดูว่าเราจะเจอผู้เรียนลักษณะแบบไหนนะคะจะหยิบการแก้ไขปัญหาในเรื่องดังกล่าวเนี่ยมาทำเป็นประเด็นท้าทายได้ยังไง ก็ทีนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่ จะต้องทราบก็คือเรื่องของประเด็นท้าทายมันจะต้องมีความสอดคล้องกับระดับการปฏิบัติงานที่คาดหวังของตำแหน่งและก็วิทยาฐานะด้วยซึ่งในช่วงต้นเนี่ยท่านเลขาได้มีการเปิดสไลด์เรื่องนี้ให้ชี้แจงเวลาที่เป็นลักษณะเหมือนขั้นบันไดนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นคุณครูชำนาญการค่ะก็กคศก็กำหนดไว้ว่าก็จะต้องสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะถ้าชำนาญการพิเศษก็ จะต้องริเริ่มพัฒนานะคะปรับปรุงการระบบการทำงานของตัวเองให้ดีขึ้นได้ 3 ถ้าเป็นเชี่ยวชาญก็จะต้องคิดค้นปรับเปลี่ยนนะคะสร้างสื่อนวัตกรรมสร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นและ4ค่ะในระดับเชี่ยวชาญพิเศษนะคะก็จะเป็นเรื่องของการสร้างการเปลี่ยนแปลงซึ่ง ในแง่นี้ก็จะเป็นในระดับวงวิชาการวงวิชาชีพนะคะที่เป็นอยู่นอกเหนือจากห้องเรียนออกมาเป็นสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นได้นะคะกับคุณครูท่านอื่นๆที่อยู่ นอกเหนือไปจากในโรงเรียนของเรานะคะ ทีนี้ค่ะเมื่อมีการกำหนดข้อตกลงร่วมกันกับทางผู้บังคับบัญชาเรียบร้อยเนี่ยสิ่งที่ผู้บังคับบัญชาต้องทำค่ะก็คือการตั้งคณะกรรมการซึ่งตัวผู้บังคับบัญชาก็จะเป็นประธานนะคะในการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางานนั้นและในระหว่างที่มีการดำเนินการไปในช่วงปีงบประมาณนั้นนะคะไม่ใช่ว่าตั้งคณะกรรมการตั้งแต่ต้นปีนะคะแล้วไปประเมินตอนสิ้นปีทีเดียว หลักเกณฑ์ของการประเมินด้วยข้อตกลงพัฒนางานเนี่ยเป็นหลักเกณฑ์ที่เราเน้นในการประเมินเชิงพัฒนาไม่ได้เน้นในเรื่องของการจับผิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคณะกรรมการ3ท่านที่มีท่านผู้บังคับบัญชาเป็นประธานอยู่เนี่ยจะต้องทำหน้าที่ในการลักษณะเป็นเหมือนพี่เลี้ยงนะคะเป็น mentor แล้วก็เข้าไปให้คำปรึกษาคำชี้แนะนะคะแนะนำแล้วก็เข้าร่วมกระบวนการ PLC กับทางข้าราชการครูเนี่ยแหละค่ะที่ตัวเองจะต้องเป็นผู้ประเมินเขาในช่วงสิ้นปีนะคะ แล้วพอถึงช่วงสิ้นปีก็จะเป็นช่วงของการประเมินกันละ นะคะทุกคนเนี่ยก็จะถ้าเกิดว่ามีในช่วงระหว่างปีเนี่ยมันมีการให้คำปรึกษาชี้แนะปรับปรุงอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เชื่อมั่นได้เลยว่าต้องผ่านกันแน่นอนนะคะในเรื่องของการประเมินข้อตกลง ทีนี้พอผ่านเกณฑ์แล้วเนี่ย ผลของการประเมินเนี่ยเอามาใช้กับ3ระบบอย่างที่บอกตอนแรกนะคะว่ามันบูรณาการเรื่องระบบการประเมิน3เรื่องเข้าด้วยกัน อย่างแรกสุดค่ะผลการประเมินการผ่านเกณฑ์ ของการประเมินข้อตกลงเนี่ยมันจะถูกนำไปเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่จะขอเวลาที่จะขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้นนะคะ ซึ่ง คุณสมบัติเนี่ยเขาจะกำหนดเอาไว้3ข้อหลักๆก็คือ1เรื่องของระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนะคะถ้ากรณีปกติก็คือ4ปีนะคะอย่างน้อยแล้วก็ถ้าในส่วนที่2ก็คือเรื่องของการรวบรวมของ ผลการประเมินข้อตกลงที่ผ่านเกณฑ์นี่แหละค่ะอย่างน้อย3รอบนะคะแล้วก็ มีภาระงานเป็นไปตามที่กส.กำหนดและอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของวินัยคุณธรรมจริยธรรมก็ต้องไม่ติดโทษที่หนักกว่าภาคทัณฑ์นะคะย้อนหลัง4ปี ถ้าเกิดว่ามีคุณสมบัติตามนี้ก็ไปขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะได้นะคะ ส่วนที่2ค่ะที่ผลการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางานจะถูกนำมาใช้นั่นก็คือเรื่องของการประเมินคงวิทยาฐานะที่บอกว่าแต่ก่อนมาเนี่ยเราไม่เคยทำได้เลยแต่ในเกณฑ์ WPA เนี่ยค่ะเราจะให้การประเมินผล เรียกว่าการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางานเนี่ยเป็นเสมือนการประเมินการคงวิทยาฐานะถ้าเกิดข้าราชการครูท่านใดนะคะท่านไม่ได้ จะต้องมีการท่านอาจจะพอใจกับระดับวิทยาฐานะที่ตัวเองดำรงอยู่หรือว่ายังไม่มีคุณสมบัติที่จะยื่นขอวิทยาฐานะที่สูงขึ้นได้เนี่ยท่านก็จำเป็นที่จะต้อง รับการประเมินตัวข้อตกลงแล้วก็ทำให้ผ่านเกณฑ์เพื่อที่จะเป็นการคงวิทยาฐานะของท่านเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่2ที่เราสามารถเอาผลการประเมินข้อตกลงเนี่ยมาใช้ได้ส่วนเรื่องที่3ค่ะก็จะเป็นเรื่องของการประเมินผลการปฏิบัติงานที่เอาไปใช้ในการเลื่อนเงินเดือนตัวการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางานเนี่ยถ้าได้ผลออกมาแล้วเนี่ยมันจะนำไปใช้เป็นเรียกว่าประกอบในการพิจารณาการประเมินผลการปฏิบัติงานนะคะตามว23ปี64ซึ่งจะอยู่ในองค์ประกอบที่1นะคะเรื่องขององค์ประกอบการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็จะเห็นได้เลยว่า แค่ประเมินครั้งเดียวนะคะ เรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก3ตัวนะคะได้ทั้ง3อย่างเพราะฉะนั้นก็ แน่นอนค่ะมันเป็นการพิสูจว่า WPA เนี่ยมันช่วยลดในเรื่องของพลังงานที่ซ้ำซ้อนในเรื่องของการประเมินได้จริงๆนะคะทีนี้มาถึงเรื่องการพลิกโฉมในประเด็นต่อไปก็คือ WPA เนี่ยมันจะช่วยสร้างสิ่งที่เราเรียกว่าสายงานความรับผิดชอบร่วมกันนะคะซึ่งถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็อาจจะได้ยินกันบ่อยๆเรื่องของ line of accountability นะคะ มันเป็นลักษณะยังไงก็คืออย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังเรื่องของข้อตกลงในการพัฒนางานเป็นสิ่งที่ข้าราชการครูถ้าเป็นคุณครูก็จะทำกับทางผอ.โรงเรียนใช่ไหมคะคุณครูเจอประเด็นอะไรที่ตัวเองพบในห้องเรียนหรือว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองแบบอยากจะแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วทำเนี่ยก็สะท้อนมาเป็นลักษณะของการทำข้อตกลงกับทางผอ.ผอ.ก็รวบรวมข้อตกลงของคุณครูเนี่ยแหละค่ะมากำหนดเป็นลักษณะของข้อตกลงของตนเองที่จะทำกับทางผอ.เขตนะคะโดยที่มองว่าในแง่ของตัวเองที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยจะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนอย่างไรบริหารจัดการให้ทุกอย่างเนี่ยมันดำเนินการไปได้ยังไง support คุณครูได้ยังไงนะคะ support ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนยังไง ทำข้อตกลงกับผอ.เขตผอ.เขตทำข้อตกลงกับใครคะก็ทำข้อตกลงต่อไปที่ทางท่านเลขาธิการกพฐ.ถูกไหมคะโดยที่ก็เป็นการรวบรวมประเด็นนะคะลักษณะเดียวกันกับที่ทางผอ.เขตทางผอ.สถานศึกษาทำกับคุณครูเลยนะคะเอามาเป็นข้อตกลงของตนเองแล้วก็ บริหารจัดการให้การ จัดการศึกษาภายในเขตของตนเองเนี่ยสามารถดำเนินการไปได้นะคะส่วนศึกษานิเทศนะคะทำข้อตกลงกับทางผอ.เขตก็หยิบเอาประเด็นที่ตนเองเจอจากการนิเทศการศึกษากับคุณครูเนี่ยแหละค่ะมาทำเป็นข้อตกลงแล้วก็ทำกับทางผอ.เขตเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะเห็นได้เลยว่าทั้งทุกตำแหน่งเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะด้วยตัวเป้าหมายของ การกำหนดข้อตกลงของแต่ละตำแหน่งนะคะเพียงแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีบริบทของการปฏิบัติงานที่แตกต่างกันมีหน้าที่ที่แตกต่างกันแต่เป้าหมายในการทำงานให้สำเร็จเนี่ยมันจะมีความสอดคล้องเชื่อมโยงกันนะคะโดยเฉพาะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการส่งผ่านข้อมูล นโยบายส่วนกลางก็จะผ่านลงมาสู่ คุณครูลงสู่ห้องเรียนลงถึงผู้เรียนอย่างแท้จริงในขณะที่สิ่งที่เป็นประเด็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในห้องเรียนก็จะถูกสะท้อนกลับไปตามสายบังคับบัญชานะคะไปสู่ทางส่วนกลางก็คือทางสพฐ.นะคะให้ได้รับทราบเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เราบอกว่า WPA มันช่วยสร้างเรื่องของ Line of Accountability จริงๆนะคะอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของการพลิกโฉมก็คืออย่างที่ท่านผอ.อันสุชาได้พูดถึงระบบ DPA เอาไว้นะคะระบบ DPA เนี่ยก็คือเรื่องของการประเมินวิทยาฐานะนะคะในรูปแบบใหม่นะคะซึ่งกสเนี่ยกำหนดอยู่3หลักเกณฑ์ด้วยกันที่จะต้องมีการประเมินในระบบ DPA ก็คือตำแหน่งครู นะคะตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาแล้วก็ตำแหน่งศึกษานิเทศว9ถึงว11ปี64นะคะการประเมินผ่านระบบ DPA หรือว่า Digital Performance Appraisal เนี่ยนะคะชื่อย่อๆของเขา DPA เนี่ยมันก็จะเป็นการ แบบดิจิทัลตั้งแต่เริ่มเข้าสู่ระบบมาเลยการยื่นคำขอนะคะคุณครูเนี่ยก็จะต้องส่ง เอกสารหลักฐานต่างๆให้ทางท่านผอ.สถานศึกษาเนี่ยได้ตรวจสอบก่อนในเบื้องต้นนะคะได้รับรองหลังจากนั้นเนี่ยท่านผอ.สถานศึกษาในฐานะที่เป็น แอดมินของสถานศึกษาเนี่ยก็จะนำเอาคำขอรวมทั้งเอกสารหลักฐานแล้วก็รวมทั้งพวกไฟล์วิดีทัศน์ต่างๆนะคะไฟล์ผลลัพธ์การเรียนรู้ต่างๆเนี่ยซึ่งทางกสก็กำหนดว่าจะต้องส่งอะไรบ้างในแต่ละวิทยาฐานะเนี่ยนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดเชี่ยวชาญหรือเชี่ยวชาญพิเศษก็จะมีเรื่องของผลงานทางวิชาการด้วยเนี่ยก็ส่งผ่านระบบเข้ามาค่ะทาง เขตพื้นที่เองก็จะต้องดำเนินการเรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติ ในระบบนะคะไม่ได้ออกมาทำข้างนอกเลยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการที่ จะมาคัดเลือกกรรมการกันซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าพลิกโฉมกันจริงๆเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยก็จะเป็นการเสนอรายชื่อจากบัญชีนะคะให้ทางอสเขตได้รับทราบว่าคนนี้คำขอนี้มีใครประเมินบ้างถูกไหมคะตามองค์ประกอบที่กสกำหนดแต่ในระบบใหม่ค่ะการประเมิน ด้วย DPA เนี่ยการคัดเลือกกรรมการจะเป็นลักษณะการสุ่มโดยระบบเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีใครทราบเลยค่ะว่าคำขอนี้เนี่ยมีใครเป็นผู้ประเมินบ้างถ้าเกิดว่ากรรมการท่านที่รับการประเมินเนี่ยซึ่งมี3คนเนี่ยไม่พูดนะคะว่าตัวเองได้รับคำขอนั้นนะคะ กรรมการแต่ละท่านเองค่ะก็จะประเมินคำขอโดยที่ไม่ทราบว่าอีก2ท่านเป็นใครนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความเรียกว่า เป็นการอิสระกันมากในเรื่องของการประเมินแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีมาตรฐานนะคะเพราะว่ากรรมการทุกท่านเนี่ยได้ผ่านการพัฒนาจากกคศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในเรื่องของการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประเมินนะคะของแต่ละตำแหน่งแล้วก็วิธีการประเมินต่างๆนะคะ concept ต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องของมาตรฐานเนี่ยมีแน่นอนนะคะเพียงแต่ว่าการใช้ดุลพินิจต่างๆเนี่ยก็จะมีความเป็นอิสระต่อกัน หลังจากนั้นค่ะสิ่งที่ จะออกมาก็คือผลการประเมินนะคะเมื่อได้ผลการประเมินเสร็จทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยก็จะต้องนำเอาผลการประเมินนั้นเนี่ยมานำเสนอให้อสเขตได้พิจารณานะคะหรือว่าถ้าเกิดเป็นกรณีของเชี่ยวชาญหรือเชี่ยวชาญพิเศษเนี่ยก็จะเป็นการส่งต่อข้อมูลนะคะหลังจากที่ตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาให้ทางคสเป็นผู้ดำเนินการค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ DPA นะคะซึ่งก็จะแสดงให้เห็นว่าเป็นระบบที่ ถูกคิดมาเพื่อที่จะลดภาระในเรื่องของ งานเอกสารต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องของการใช้งบประมาณเพราะว่าจะไม่มีการมาประชุมร่วมกันแล้วทางกรรมการเนี่ยไม่ต้องเดินทางมาเจอกันหรืออะไรใดๆนะคะทุกอย่างเกิดขึ้น ผ่านระบบการประเมิน DPA หมดเลยนะคะแม้แต่ตัวการประเมินการให้คะแนนอะไรต่างๆก็เป็นสิ่งที่อยู่ในระบบนะคะและที่สำคัญค่ะที่สะท้อนให้เห็นก็คือเรื่องของความโปร่งใสในการประเมินนะคะเพราะว่าระบบการสุ่มคณะกรรมการเนี่ยแหละค่ะก็จะไม่มีการทราบนะคะว่าใครเป็นคณะกรรมการกับประเมินของใครยกเว้นในส่วนที่หลังบ้านของเรานะคะ โอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็น concept โดยสรุปเกี่ยวกับเรื่องของ WPA นะคะทีนี้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในช่วงนี้นะคะ ก็ ถึงแม้ว่าเราจะมี WPA ออกมาเนี่ยแต่ว่าเนื่องจากว่าคำขอตามหลักเกณฑ์เดิมเนี่ยก็ยังจะมีคงค้างดำเนินการกันอยู่นะคะแล้วก็ยังจะมีบางคำขอที่อาจจะยังมาไม่ถึงเนื่องจากว่าอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านรอเขามีคุณสมบัติแล้วเขาถึงจะมีสิทธิ์ยื่นตามหลักเกณฑ์เดิมอยู่เนี่ยตรงนี้เพราะฉะนั้นทางอสเขตทุกท่านเนี่ยอาจจะไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าเวลาทางเขตอาจจะเสนอเรื่องเกี่ยวกับคำขอในตามหลักเกณฑ์เดิมมาอยู่นะคะท่านก็พิจารณาไปซึ่งวันนี้ค่ะก็ได้สรุปมาให้ทุกท่านได้ เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะว่าในแต่ละหลักเกณฑ์เนี่ย ท่านจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในการพิจารณาอะไรบ้างนะคะ ไล่ไปทีละหลักเกณฑ์นะคะอย่างหลักเกณฑ์แรกคือว17ปี52นะคะซึ่งเป็นการประเมิน3ด้านนะคะด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมด้านคุณภาพการปฏิบัติงานแล้วก็ด้านผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยถ้าเป็นชำนาญการนะคะท่านก็มีหน้าที่ในการพิจารณานะคะผลการตรวจสอบคุณสมบัติหลักฐานต่างๆนะคะรวมทั้งท่านจะต้องพิจารณาเห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมการประเมินขึ้นมา1ชุดค่ะเพื่อที่จะประเมินทั้ง3ด้านนะคะแล้วก็หลังจากที่กรรมการประเมินเสร็จเรียบร้อยเนี่ยท่านก็มีหน้าที่ในการที่จะพิจารณาอนุมัติหรือไม่อนุมัตินะคะแต่ถ้าเกิดเป็นชำนาญการพิเศษนะคะขั้นตอนเหมือนกันค่ะจะต่างกันตรงที่ว่าเวลา การพิจารณาเห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมการประเมินเนี่ยจะตั้งเป็น2ชุดนะคะชุดที่1เนี่ยจะประเมินด้านที่1และด้านที่2ในขณะที่ชุดที่2เนี่ยจะประเมินด้านที่3ก็คือผลงานนะคะแล้วก็หลังจากนั้นท่านก็มีอำนาจในการที่จะพิจารณาอนุมัติหรือไม่อนุมัติผลการประเมินค่ะส่วนเชี่ยวชาญนั้นนะคะท่านก็มีอำนาจในการพิจารณาผลการตรวจสอบคุณสมบัติค่ะแล้วก็เรื่องของการเห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมการประเมินชุดที่1เพื่อที่ประเมินด้านที่1และด้านที่2นะคะแล้วก็รวมทั้งพิจารณาอนุมัติไม่อนุมัติผลการประเมินด้านที่1ด้านที่2ก่อนที่ทางเขตเนี่ยจะดำเนินการส่งมาให้ทางกกส.ได้ดำเนินการต่อไป สำหรับว10ปี54ค่ะอันนี้จะเป็นลักษณะเดียวกันกับว17ปี52เลยนะคะเพียงแต่ว่ามันเป็นหลักเกณฑ์ที่ใช้สำหรับจังหวัดชายแดนใต้นะคะซึ่งก็จะมีการกำหนดอยู่เพียงแค่2วิทยาฐานะก็คือชำนาญการกับชำนาญการพิเศษ การดำเนินการของท่านที่เกี่ยวข้องก็คือจะเหมือนกับว17เลยนะคะเพราะฉะนั้นขออนุญาตข้ามไปนะคะ ในส่วนของว21ปี60เป็นเกณฑ์ประเมินวิทยาฐานะสำหรับตำแหน่งครูค่ะในส่วนของชำนาญการชำนาญการพิเศษเนี่ยท่านจะต้องพิจารณาเรื่องของผลการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็ผลการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็พิจารณาอนุมัติหรือไม่อนุมัติผลการประเมินนะคะส่วนถ้าเป็นเชี่ยวชาญกับเชี่ยวชาญพิเศษท่านมีหน้าที่ในการพิจารณาคุณสมบัติค่ะแล้วก็ตัวผลการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่นะคะก่อนที่จะส่งคำขอมาให้กคศนะคะ สำหรับวPA ค่ะอย่างที่ได้เรียนให้ทราบในช่วงของการที่อธิบาย concept ไปนะคะท่านจะมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแรกก็คือท่านจะพิจารณาเห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมการประเมินนะคะหน้าที่1หน้าที่2จากบัญชีค่ะซึ่ง เป็นกระบวนการก่อนที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยเขาจะเข้าไปในระบบเพื่อทำการสุ่มการกรรมการนะคะเพราะฉะนั้นท่านจะไม่เห็นรายชื่อของคณะกรรมการนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการพิจารณาผลการประเมินของคณะกรรมการค่ะว่า ท่านจะมีมติอนุมัติหรือไม่อนุมัตินะคะนี้เหมือนกันทั้งชำนาญการและชำนาญการพิเศษค่ะส่วนเชี่ยวชาญกับเชี่ยวชาญพิเศษนั้นก็ท่านก็จะมีอำนาจในการพิจารณาให้ความเห็นชอบคุณสมบัตินะคะก่อนที่จะ ส่งผ่านคำขอมาให้กับทางสำนักงานกคศได้ดำเนินการต่อในระบบ DPA ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสาระสำคัญที่จะมาพูดคุยกับทุกท่านในวันนี้นะคะก็ขออนุญาตใช้เวลาแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณค่ะ